โอเคนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับ ช่อง YouTube นะครับ GPS-Trend line นะครับ โอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปัน trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เป็น trick ในการเทรดแบบ sideway นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับ sideway นี่เทรดยังไงนะครับ แนวรับแนวต้านเยอะเหลือเกินนะครับ งงมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นแนวไหนเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราหากราฟก่อน ที่มันเป็น sideway นะครับ โอ้ ผมลองดูกราฟวันปกติดีกว่านะ โอเค ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอ้โห ทุกคนอาจจะดูว่าเฮ้ยกราฟแบบนี้นี่เราจะมองยังไงนะครับ โอเค ที่จริงนะครับ ถ้ากราฟเนี่ยเรามองกันเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ก็จะมองง่ายนะครับ ถ้าสมมติว่าเจอกราฟที่มันมีรูปแบบที่ซับซ้อนแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับ เรา1อันดับแรกนะครับ ถ้าเราเทรดแบบ sideway เนี่ย1นะครับ เราตี trend line ไม่ได้แน่นอนนะครับ เราจะต้องทำยังไงนะครับ สิ่งเดียวที่เราตีได้ก็คือแนวรับแนวต้าน นะครับ และแนวรับแนวต้านเนี่ย เยอะขนาดนี้เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ผมก็จะตีจุดสูงสุดก่อน นะครับ ผมหาว่าจุดสูงสุดเนี่ยของกราฟเนี่ย ในช่วงกรอบที่มันเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเคลื่อนที่แบบไหนนะครับ โอเค กรอบที่มันเคลื่อนที่เนี่ยมันประมาณนี้นะครับ กรอบการเคลื่อนที่ของมันเนี่ย ผมดูว่าจุดสูงสุดอยู่ตรงไหนนะครับ จุดต่ำสุดอยู่ตรงไหนโอเค จุดต่ำสุดของมันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่ามันเนี่ยมีการเป็น sideway จริงๆนะครับ เพราะว่า1นะครับมันทำ high ที่เท่ากันนะครับทำ low ที่เท่ากันนะครับ จึงสรุปได้ว่ามันเป็น sideway นะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้เราสามารถตีถึงไส้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่แล้วก็หรือว่าตีตรงนี้ก็ได้นะครับ ตีตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะไกลเกินไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรารอออเดอร์ตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ย ได้ออเดอร์ที่ช้านะครับ เราก็ควรจะหาออเดอร์ที่มันใกล้ๆ พยายามใกล้ๆมากที่สุดนะครับ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ สิ่งแรกนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้เทรด ในช่วงที่เป็นอยู่ระหว่าง sideway อย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้เลย จะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ มันมีการเคลื่อนที่เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะ ช่องของมันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ถ้าเราไปเล่นช่องที่มันเล็กเนี่ยการเคลื่อนที่นะครับ เมื่อกราฟเนี่ยมันดีดขึ้นไปนะครับ มันอาจจะมีการ reject กลับลงมานะครับทำให้เราเนี่ย แพ้นะครับ ในเหมือนแบบบีสุดท้ายนะครับ เรา loss เนี่ยมันก็เกิดจากแนวที่มันทับซ้อนกันอยู่ในช่วง sideway นะครับ ช่วง sideway เนี่ยถ้าเราดูจากข้างในนะครับ เราตีแนวรับแนวต้านรอเนี่ย ดูนะครับทุกคน ตรงจุดนี้เนี่ย เป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยกลับเป็นแนวรับของการพักตัวของช่วงตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราลองตีแนวนะครับลองตีแนวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวนะครับ เพราะว่ามันมีการสัมผัสแล้วขึ้นต่อนะครับ เนี่ย มันไม่ใช่สัมผัสแค่แท่งเดียวนะครับ มันสัมผัสหลายแท่งมากนะครับ และมันขึ้นต่อ สังเกตดูนะครับทุกคน งงไหมครับ ถ้าเรามองกราฟเนี่ย ในช่วงแบบนี้เนี่ย จะทำให้เรางงนะครับ และไม่สามารถจะออกออเดอร์ในช่วงไหนนะครับ โอเค เราก็ลบออก เราจะไม่เล่นตรงแถวนี้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เราจะเล่นยังไงนะครับ โอเค จังหวะนี้นะครับ ผมจะเล่น ถ้าสมมติว่าเป็นผมนะครับ ผมจะเล่นตรงช่วง breakout นะครับ ก็สังเกตดูก่อนนะว่ากราฟเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราดูก่อนว่า กราฟเนี่ยเดิมทีมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่มันก็พยายามที่จะกลับตัวลงนะครับ ตรงจุดนี้ เนี่ยเทรนใหญ่เนี่ยยังบ่งบอกได้เลยว่าเป็นเทรนขาขึ้น ผมดูจากตรงไหนนะครับ ว่ามันยังเป็นเทรนใหญ่เนี่ย เราดูจากตรงจุดนี้นะครับ ผมลองตีแบบ เซิร์ฟไปเลยนะครับ ตีจากจุดนี้นะครับ โอเค จุดนี้เนี่ยนะครับ สังเกตดูนะว่ามันขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วมันมีการพักตัวนะครับ ถ้ามันลงมาย่อเนี่ยแสดงว่ามันเกิดการพักตัวนะครับของราคานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเจอแบบนี้เนี่ย เราก็รู้เลยว่ามันอาจจะขึ้นต่อนะครับ มันเกิดการพักตัวเพื่อที่จะขึ้นต่อนั่นเอง นะครับ เราก็ซูมมาดูก่อน สังเกตอะไรไหมครับทุกคน เมื่อเราตีแนวตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเกิดแท่งแดงนะครับ เนี่ยจังหวะที่มัน break out ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็ชัดเจนนะครับว่ามัน break out แนวรับนะครับ แล้วมันเป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะครับ ขออภัยนะครับ break out แนวต้านนะครับ แล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะครับ มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยในการกดขึ้นนะครับ สมมติว่าเรากดขึ้นตรงนี้เนี่ย มัน break out ตรงนี้นะ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะให้มันย่อลงมาถึงโซนตรงนี้ก่อน แล้วก็กดขึ้นนะครับ แบบนี้จะถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เนี่ยกราฟมันก็จะขึ้นไปนะครับ แต่ว่าระวังนะครับ แนวตรงนี้นะครับ แนวตรงนี้เลย เนี่ยเป็นแนวที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ เนี่ยแนวข้างบนนี้นะครับ เนี่ย มันเป็นแนวที่ซ้อนอยู่ข้างบนนะครับ มันมีผลไหมถามว่ามันก็มีนะครับถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ยมันขึ้นไปนะครับแล้วก็เกิดการ reject แบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วช่วงเนี้ย จะมีการ reject ของกราฟอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นแนวรับได้ นะตรงนี้เนี่ยมีการ reject อยู่นะครับ สามารถลงมาปิดต่ำกว่านี้ตรงนี้ได้เนี่ยแสดงว่ามันมีแรงขายเข้ามาในโซนนี้นะครับควรที่จะระวังไว้ก่อนนะครับระวังไว้ดีกว่านะครับเพราะว่า อย่างน้อยนะครับ มันก็บ่งบอกเราแล้วว่ามันมีแนวทับซ้อนอยู่ข้างบนนะครับ มันมีแนวทับซ้อนอยู่ข้างบน แล้วตรงนี้เนี่ยมันเกิด gap ด้วยนะครับ gap คืออะไรนะครับ gap นี่คือการบิดเบี้ยวของราคานะครับสังเกตไหมครับทุกคน ตรงจุดนี้นะครับตามหลักแล้วเนี่ยมันคือราคาปิดนะครับ เมื่อ มันปิดตรงนี้แล้วเนี่ยแต่กราฟนะครับแท่งต่อไปเนี่ยแทนที่มันจะมาเปิดตรงนี้นะครับมันกลับเปิดตรงนี้นะครับแสดงว่าตรงนี้เนี่ยมันมีแรงขายเข้ามา ที่เรียกว่าเป็นการ reject นะครับ เข้ามาในช่วงวินะครับเป็นช่วงแบบ30ช่วง0ช่วง30นะครับแล้วก็เกิดแท่งใหม่ปุ๊บเนี่ย เป็นช่วง29เนี่ยภายใน1วิเนี่ยมันเกิดการ reject ไปแค่นี้นะครับมันคือเกิดการเหลื่อมของราคานะครับแบบนี้นี่เองก็เรียกว่า gap นะครับเขาเรียกว่า gap เนี่ยมันบ่งบอกเลยว่ามันมีการมี gap เข้ามานะครับแบบนี้ก็ผมถ้าเป็นผมจะไม่ค่อยชอบ gap นะครับถ้าสมมติว่าผมจะเข้าออเดอร์แท่งถัดไปเนี่ยถ้ามันเกิด gap ก่อนเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่ามัน ผมชอบแพ้นะครับในออเดอร์แบบนี้ตลอดเลยนะครับ จะพยายามเลือกที่ไม่มี gap นะครับ จังหวะที่เราจะรอนะครับ สำหรับผมนะครับผมจะเลือกรอตรงแนวรับและแนวต้านนะครับ ดูว่า1นะครับถ้ามัน break out ก็กดขึ้นก็กดตามมันไปเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ break out เนี่ยเราจะเล่นยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องดู price action อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ advance ไปละนะครับมันก็จะต้องไปเรียนเรื่องของ price action มาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับแล้วก็เรียนพฤติกรรมของแท่งเทียนด้วยนะครับ โอเคผมจะ เทรดแนะนำแบบง่ายๆนะครับก็คือว่ารอเล่นจังหวะ break out อย่างเดียวนะครับ ถ้ามัน break ลงก็กดลงนะครับถ้า break ขึ้นก็กดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ โอเคอย่างที่2นะครับเราอาจจะรอเล่นแบบ rejection นะครับ ถ้าสมมติว่ามันถึงแนวตรงนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะกดเข้าแบบ rejection ก็ได้รอให้มันเซตรูปแบบนะครับพยายามให้ดูรูปแบบมันไว้นะครับ ถ้ามันมีรูปแบบเนี่ยที่ เหมือนว่าจะเป็นแท่งอ่อนแรงแล้วนะครับก็แล้วก็ เกิดการ reject เนี่ยโอเคสามารถกดสวนได้นะครับ สามารถกด สวนตรงแนวรับแนวต้านได้นะครับ แบบนี้ก็ต้องดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เรียน rejection ก็สามารถเรียนใน ช่อง YouTube ของผมได้เลยนะครับก็จะมีการสอนการเทรดแบบ rejection อยู่นะครับโอเค ตรงนี้เนี่ย นะครับก็เกิดการ break out แล้วเรากด call ตรงนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะชนะใช่ไหมครับเรามาดูกันตรงช่วงอื่นบ้าง มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถช่วยเรานะครับ1ก็คือ Fibonacci นะครับ Fibonacci เนี่ย ผมก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับก็คือว่าเราตีเนี่ยตี Fibo นะครับ ในช่วง sideway นะครับผมชอบตีแบบนี้นะครับ เลือกตรงจุดสูงสุดพอดีอ่ะผม เลือกตรงจุดนี้แล้วกัน โอเคผมเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะครับแล้วก็เพิ่มขนาด โอเคสังเกตดูนะครับทุกคน การเทรดแบบ Fibo นะครับเราจะดูยังไงนะครับหนึ่งนะครับเราหาก่อนว่าตรงนี้นะ ถือว่าเป็นแนวที่ใช้ได้นะครับเพราะว่ามีแนวอ้างอิงอยู่ตรงแนวนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสามารถ ใช้อ้างอิงตรงจุดนี้ได้นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ย ผมสังเกตดูแล้วว่ามันมีแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีตรงนี้อยู่นะครับก็สามารถดูได้นะครับเมื่อกราฟมันขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะกดลงตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า มันมีการ break out เนี่ย นะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นทุกช่วงนะครับเพราะว่า Fibo เนี่ยมันเป็น indicator อย่างหนึ่งนะครับเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบ่งบอกแนวรับแนวต้านที่อยู่ใน แนวแบบซ้อนๆกันนะครับ มันจะใช้ได้เป็นบางกรณีเท่านั้นนะครับสำหรับ Fibo นะครับ เราตี Fibo เพื่อแยกออกมานะครับเพื่อที่จะช่วยเราดูว่าเทรนด์ซ้อนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราต้องมาสังเกตก่อนว่า sideway ของเราเนี่ยมันเล่นอยู่ในกรอบใหญ่หรือกรอบเล็กนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย นะครับถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ย เราอาจจะดูว่ามันเป็นอาจจะมองเป็นเทรนแบบเล็กๆแล้วกันแต่ว่ามันยังเป็น sideway อยู่นะครับ สำหรับผม คิดว่ามันเป็น sideway นะครับเพราะว่ามันวิ่งอยู่ในกรอบราคาที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับตรงนี้เป็นกรอบราคาที่ใหญ่นะครับ เนี่ยถ้ากรอบราคาที่ใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถ้าเราไปรอเล่นตรงจุดสูงสุดต่ำสุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรอนานนะครับ งั้นแบบนี้เราก็ต้องแนะนำนะครับเอา Fibo มา กาง Fibo มาเลยนะครับ เอา Fibo มาช่วยนะครับผมก็ตี ไปเลยตรงนี้ มีการ ผมตีตรงเนื้อแล้วกัน ตีข้างบนดีกว่า นะครับ โอเค Fibo ของผม โอเคผมเปลี่ยนสี Fibo ดีกว่า เป็นเส้นหนานะครับเป็นสีส้มนะครับจะได้เห็นชัดๆโอเค เมื่อได้ Fibo แล้วเนี่ย เราลองมาดูกันนะครับ กางเส้นเสร็จแล้วเนี่ย สังเกตดูไหมครับทุกคน ตรงนี้นะครับ เมื่อ Fibo มาถึงตรงเราสังเกตแท่งเทียนด้วยนะครับ สังเกตแท่งเทียนด้วย เนี่ยเมื่อ Fibo ลงมานะครับตรงนี้เนี่ยมันมีแนวอยู่ ก็คือประมาณนี้นะครับถ้าเป็นแนวจริงๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับแต่ว่ามันใกล้เคียงกับเส้น 61.8 นะครับโอเค มันใกล้เคียง เส้นนี้นะครับ คุณสังเกตไหมครับว่าแท่งเทียนเนี่ยมันค่อยๆเล็กลงนะครับค่อยๆเล็กลงเลยนะครับ แสดงว่ามันน่าจะอ่อนแรงนะตรงจุดนี้นะครับแต่เราจะเข้าตรงไหนล่ะ เราดูเทรนไปด้วยนะเราดูเทรนด้วย ดูเทรนไปขาขึ้นนะ แสดงว่า ถ้าเรากดขึ้นเนี่ยน่าจะปลอดภัยนะครับ เราต้องดูเทรนด้วยถ้าสมมติว่าเทรนขาขึ้นเนี่ยถ้าเรากดขึ้นก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยใช่ไหมครับแต่เราต้องหาจุด ตรงนี้ก่อน นะ ได้จุดแล้วเนี่ยปุ๊บ กดขึ้นตรงไหนกดขึ้นตรงนี้ดีกว่านะครับค่อนข้างที่จะโอเคกดขึ้นตรงนี้ปุ๊บ น่าจะก็ win นะครับถ้าเรากดตรงเส้นนะครับมันมีโอกาสที่จะ win ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมีการ break out เส้นนี้เข้าไปนะครับ แต่ว่ามัน ตรงนี้เนี่ยมันมีแนวอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะ แนวจริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสูงขึ้นดีขึ้นไปสูงเกินไปนะครับถ้าสมมุติว่า ราคาแท่งนี้เนี่ยมันสามารถลงมาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะกดเข้านะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีการดีดขึ้นไปนะครับแต่ ในเทรนขาขึ้นเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันจะดีดขึ้นไปนะครับแต่เราไม่รู้ว่ามันจะดีดขึ้นไปตรงไหนนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับแล้วก็เทคนิคที่ advance ขึ้นไปนะครับ เราจะต้องดูถ้าเป็น basic นะครับสำหรับง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับให้ออกออเดอร์ตรงแนวรับแนวต้านพอดีนะครับมันจะเป็นแรงที่ช่วยเรานะครับโซนที่มันจะมีคนรอซื้ออยู่เนี่ยรอซื้อรอขายอยู่เนี่ยก็จะเข้าตามแนวรับแนวต้านนะครับการเข้าออเดอร์ตามแนวรับแนวต้านเนี่ยถ้าเราเข้า จังหวะดีนะครับวิเคราะห์ดีนะครับมันก็มีโอกาสที่จะ win ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับมากกว่าครึ่งแน่นอนประมาณ 80% ถึง 90% แล้วแต่ว่าคน ผู้เทรดเนี่ยนะครับวิเคราะห์มาดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเขาวิเคราะห์มาเนี่ยเราดูเทรนแล้วเนี่ยเป็นเทรนขาลงแล้วเรากดลงเนี่ยโอเคหาแนวกดลงเนี่ย ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับแต่เราหาแนวเนี่ยกดลงนะครับ มันก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดขึ้นเนี่ยมันจะดีกว่าไหมนะครับ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันในระยะยาวอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อกราฟมัน break out ไปแล้วเนี่ยปิดตรงนี้แล้วก็ลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ มันลงมาจริงๆนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถลงมาถึงตรงนี้ได้นะครับ แล้วมันก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยมันมีแนวอยู่นะครับ มีแนวอยู่ตรงนี้นะ ใกล้ๆกับเส้นพอดีเลยนะครับ เราก็ลอง ประมาณดูนะครับ เรามาดูตรงนี้กัน นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีการ break out ขึ้นไปสังเกตไหมครับทุกคน มันมีการ break out ปลายไส้ไปนะครับ ผมก็สันนิษฐานว่า เอ๊ะ มันน่าจะขึ้นต่อนะ เห็นไหมครับทุกคน มันขึ้นจริงนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตรงโซนไหน ถ้าเรารอจังหวะ reject มาปุ๊บเนี่ย แล้วเรากดเข้าออเดอร์เนี่ยสมมติว่ามันเบรกปลายไส้แล้วนะครับ จังหวะที่ดีที่สุดนะครับ เราก็ต้องรอให้มันลงมาถึงตรงเนื้อเทียนก่อนนะครับ ถ้ามันมาถึงตรงเนื้อเทียนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เปิดปลอดภัยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามัน มาถึงปุ๊บเนี่ย แล้วมันไม่ดีดขึ้น มันก็จะกลับตัวลงมาทันทีนะครับ เราก็จะสามารถแก้ในออเดอร์ถัดไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยกดขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มันปิดเต็มลงมาเนี่ยปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถกด rejection กดลงมาอีกได้นะครับ โอเค เราก็สามารถกดลงต่อเลยนะครับ เนี่ย อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วเราแพ้เนี่ยนะครับ แล้วเราแพ้กดขึ้นเนี่ย ตรงนี้เราแพ้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันกลับลงมาเนี่ยมัน กลับลงมาสามารถปิดใต้แนวได้เนี่ยปุ๊บ มันก็มีร้อนมันมาสัมผัสแนวก่อน แล้วก็ค่อยกดลงนะครับ แบบนี้นี่เองนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา loss order ตรงนี้เนี่ย เราก็รู้ว่าแล้วว่า ถ้าสมมุติว่าเราแพ้ตรงนี้เนี่ย เราจะแก้ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นการเทรดแบบ การมีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ การเทรดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรานะครับปลอดภัยและก็สามารถแก้ไม้ได้ถูกต้องนะครับ ถูกจุด แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนสลับปรับเปลี่ยนเนี่ยได้นะครับ การเทรดนะครับ เขาไม่ได้เน้นว่าคุณจะต้องถูกทุกไม้นะครับ คุณถึงจะได้กำไรนะครับ คุณลองคิดปรับทัศนคตินะครับ ว่า คุณเทรดไม้นี้ถูกเนี่ยถูกทางเนี่ยแล้วก็ไม้ที่2คุณแพ้นะครับ แต่ว่าคุณเนี่ย มัวแต่ไปติดใจว่าเอ้ย เราแพ้ว่ะเมื่อกี้เนี่ยเราอยากได้คืนมากเลยอยากได้คืนต้องการจะเอาเงินคืนนะครับ แบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เรานะครับเปิดประตูไปจนถึงการล้างพอร์ตได้นะครับ เราควรจะ ออเดอร์นี้นะครับแพ้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ หาออเดอร์ใหม่นะครับตั้งสติดีๆหาออเดอร์ใหม่ ใช้เทคนิคเหมือนเดิมนะครับ การวิเคราะห์เหมือนเดิมง่ายๆนะครับไม่ต้อง วิเคราะห์ดูอะไรยุ่งยากดู time frame 15 วิดู time frame 1 ชั่วโมงดู time frame อะไรก็ ขยับมานะครับถ้าแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าสมมติว่าเราตี time frame ที่มันใหญ่ไปเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เรานะครับ ได้ออเดอร์ที่ช้านะครับ ผมก็จะ เวลาผมเทรดนะครับผมดูก่อนเทรนอะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนตรงนี้เอาดูใกล้ๆนี่ก่อนเลยนะครับดูใกล้ๆเนี่ย ดูใกล้ๆเนี่ยไม่ต้องไปดูไกลนะครับดูไกลเกินไปเนี่ยเดี๋ยวก็ปวดหัวกันอีกนะครับ ดูใกล้ๆเนี่ย ดูหาแบบแถวๆนี้นะครับ เผื่อว่ามันอาจจะ ทำให้เรานะครับ สร้างออเดอร์ได้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าแนวใกล้ๆเนี่ย มันก็ทำให้เรานะครับไม่ต้องรอนานนะครับก็เทรดแบบ ไวๆไปเลยนะครับ ก็ถ้าสมมติว่า win ก็จบงานไปนะครับเอา ใช้เวลาที่เหลือนะครับเอาไปทำอย่างอื่นนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามัวแต่มานั่งอะอย่างผมถ้านั่งเทรดเนี่ยนั่งเทรดไป วันนี้ นั่งเฝ้ากราฟเลยนะครับ ครึ่งวันนะครับโอ้โหนั่งเฝ้ากราฟดูกราฟอย่างเดียวนะครับดูว่ามันวิ่งยังไงนะครับโอ้แบบนี้ไม่มีประโยชน์นะครับช้านะครับเสียเวลานะครับ โอเคเรามาถึงปุ๊บเนี่ยเราดูก่อนเลยภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็มาซูมตรงย่อยนะครับว่ามันมีการวิ่งแบบ sideway ไหมมีการวิ่งแบบเทรนขึ้นเทรนลงนะครับก็มาดูแบบนี้วิเคราะห์แนวรับแนวต้านแถวนี้นะครับใกล้ๆโอเคแล้วเราก็มีเป้าหมายนะครับถ้าสมมุติว่าออเดอร์นี้ มันลงมาถึงตรงมันมีการ break out ไปแล้วแล้วมัน ลงมาปุ๊บสัมผัสปุ๊บสัมผัสแนวรับแนวต้านปุ๊บกดขึ้นกดลงนะครับคือเราต้องมีเป้าหมายไปก่อนก่อนที่เราจะออกไม้ทุกไม้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยอยู่ดีๆเปิดกราฟมาปุ๊บกดลงเลย ถามว่ากดเพราะอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ ไม่แนะนำนะครับก็เราควรจะตรงนี้นะเราเข้านะเพราะว่ามันเทรนขาขึ้นนะครับมีแนวรับแนวต้านรองรับอยู่นะครับเรากดขึ้นนะครับ สมมุตินะเราแพ้ออเดอร์นี้นะ แล้วมันต้องกลับมาแน่นอนนะครับมันต้องกลับมาอยู่ที่เดิมแน่นอนนะครับแล้วก็รอมันจังหวะมันเบรกลงมานะครับแล้วเราก็หาจังหวะ ตามมันไปเลยนะครับเทรดตามมันเทรดตามกราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ต้องใช้สมองคิดอะไรมากนะครับก็เทรดตามมันไปเลยมันขึ้นก็กดขึ้นนะครับมันลงก็กดลงนะครับโอเค สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิป นะครับการเทคนิคเนี่ยเทคนิคที่ผมมาแบ่งปันเนี่ยก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับของผม GPS-Trend line นะครับ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับ ผู้สอนนะครับ โอเค ผมก็จะพยายามมาแบ่งปันทริคดีๆนะครับ ในการเทรดเนี่ยเพื่อที่จะให้คนที่อยากจะศึกษาการเทรด IQ Option เนี่ยนะครับ ได้มาเรียนรู้นะครับกับเทคนิคง่ายๆนะครับ และไม่มีความซับซ้อน นะครับ ก็ สามารถทำกำไรได้นะครับ ไป เอาหาเงินไปเที่ยวไปเลี้ยงดูครอบครัวอะไรก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็น full-time นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ